อีทชวนกินเอแคลร์ในตำนาน ที่ร้านเทสตี้เบเกอรี่สะพานควาย เอแคลร์อยู่ในกล่องสีชมพูหวานๆ ราคาลูกละสามบาทห้าสิบ โอ้โห แน่นเต็มกล่องเลยค่ะ เอแคลร์ที่เนี่ยเขาแป้งบาง ไส้แน่น รสชาติเนี่ยหวานกำลังพอดีนะ นอกจากเอแคลร์ที่เป็น signature ของร้านแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีขนมให้เลือกอีกเยอะมาก ขนมปังกรอบก็ดี แครกเกอร์ก็ดี ราคาถูกด้วยนะ ถ้าพกแบงค์ร้อยมาเนี่ยได้เพียบ ขนมปังสับปะรด ขนมปังลูกเกดดีหมดเลย เยลลี่ก็สีน่ารัก พายกรอบๆ ขนมปังก็ไส้แน่น บอกเลยนะว่ามาเทสตี้เบเกอรี่ที่เดียวครบ